โอเคนะฮะ มาต่อกันเป็น part ที่ 2สำหรับ Minecraft Survival นะครับผม โอเค อุ้ย นะฮะ ตอนที่ 2 แล้ว เราลืมไปเลยนะว่าตรงนี้นะครับ เพิ่งเล่นเมื่อวานนี้เอง โอเค เดี๋ยวเราไปทำอันนี้ใช่ป่ะ ฟาร์มเห็ดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขยายหน่อยดีกว่า รู้สึกมันจะอัปยศเกินไป โอเค นะ เราจะได้เห็ดกินเห็ดใช้ จะได้อยู่ได้ด้วยเห็ดนะครับ มีเตาเผาอะไรไว้อ๋อเหล็ก จัดเอามาใช้ก่อน ทำถังก่อนดีไหมเนาะ อ๋อ part นี้เราบอกว่าเราจะมาทำการเกษตรนะครับ ทำถังก่อนเลย เรียบร้อย เอ้ย จอบไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย นี่ครับโฮนะฮะ อ่านถูกวะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค มันอ่านว่าโฮหรือหอยไม่รู้ฮะ ถ้าหอยนี่มันก็จะคล้ายๆกับ อย่าไปพูดถึงมันนะครับ โอเคนะ เราก็เลือกโอเค เราก็เลือกทำเลนะครับ ในการที่จะทำฟาร์มของเรานะครับ แต่ตอนนี้ต้องเก็บเมล็ดข้าวก่อน ซึ่งแถวนี้ดอกไม้มันเยอะนะ น่าจะง่ายดายต่อการเก็บ เพียบเลย เอาเลยนะฮะ เร่งสัก400นะครับ จะได้นะ ไวๆหน่อยมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว เย้ ดีใจทำไม เริ่มมืดแล้ว ไอ้พวกสิงสาราสุดมันก็ออกมานะครับ เอ๊ะ แถวนี้ โอ้โห มีเหมืองใหญ่ เดี๋ยวผมว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านนะครับ ด้วยการตักน้ำมาหนึ่งขันนะครับ แล้วราดลงโอเคนะ เราก็ถางหญ้าหน้าบ้านเตียนๆ ได้ยินเสียงกระโหลกไปแล้ว กินนี้ แล้วมาในบ้านตูทำไมครับนี่ ไปไกลๆเลยไปข้างล่าง ข้างล่างนู่น ไปข้างล่าง ไป บายบาย แล้วมันมายังไงอะ เดี๋ยวแถวนี้มันมืด ถ้าปักไฟเห็ดก็ตายสิครับ เราต้องลองปักดูนะครับ ไม่งั้นเราจะ อยู่ไม่ได้ โอเค เห็ดไม่ตายนะ อ่ะ โอเคครับ ใช้ได้ ผมมองว่าในซอกนี้จะไม่มีตัวอะไรเข้ามา นะ โอเคครับ ถ่านเราไม่พอใช้ก็เด็ดจากบ้านไปใช้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ให้มันดูสวยงามก่อนนะครับ แล้วก็เอาถ่านไปยัดลง คืนนี้ดึกแล้วเราก็นอนก่อนดีกว่าครับ นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะข้ามไปได้ด้วยความปลอดภัยที่สุด ซึ่งเราก็ต้องไปทำน้ำ Infinity ไม่ต้องลืม เราจะทำฟาร์มแบบประหยัดนะครับ โดยการ โอ้มึนแล้วเนี่ย โอ้ ไอ้นี่ผมไม่ตกใจนะ ผมตกใจข้างหลังเมื่อกี้เห็นพ่อมดแวบๆอยู่ไหน
เอาละครับ ดวงวิญญาณเมื่อกี้นี้อาจทำให้คุณอาร์มหลอนไปเลยก็เป็นเข็ม
ตายไปเลยครับ ผมครับ หน่วยเก็บซากครับ อยู่ไหนนี่อีกหนึ่งซาก ส่วนใหญ่เนื้อมันจะโดนเผาไปด้วยนะ โดนเผาไปกับตัวนั่นแหละ โอ้โหนั่นเยอะมากแล้วจะ อย่าระเบิดสิครับ แถวนี้มันไม่น่าให้ระเบิดเท่าไหร่ มันซีวิไลนะครับ ไม่ครับ อีกทีเดียวน่าจะตายนะ โอเค นี่ครับ นี่ครับ เขาเรียกว่านาประหยัด อ้าว เนี่ยครับ หรืออีกอย่างที่เรียกเขาเรียกว่านาปังนะครับ ทุย นี่มันอะไร เออ มันถูกแล้วนี่หว่า <laughs> แล้วมันจะถุยทำไม โอเค เม็ดข้าวของ Minecraft เขาจะเป็นข้าวสาลีนะครับ แล้วก็จะ ไม่เล่นมุกระเบิดนะครับ เพราะมันเชยไปแล้วนะฮะ เก็บ โอเค 10 อันแล้ว แล้วไก่ก็จะตามเรา เลี้ยงไก่ด้วยดีกว่านะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ เข้ามาเข้ามา แปะ ไก่กระโดดเป็นไหมครับไก่กระโดดเป็นนี่ว่าเอาไงดีไหมปิดอีกขั้นหนึ่ง จบ นะทีนี้ไก่ก็จะรอดไม่ได้ แล้วเหลืออีกอันหนึ่งครับไว้มาทำอะไรฮะไว้มาประดับนาไปเลยนี่จังหวะนี้ ประดับไงดีนี่ประดับนี้ครับปิดบล็อก นะใช้หมดครับรียูใช้ดี รียูใช้ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มา อย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดจะเล่นใครอย่าคิดอย่าอย่าอย่าระเบิดเด้งเลย ตวงระเบิดอีกตวงนี่ลอยเลยครับ เก็บของให้หมด วัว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 ตักนมจุ๊บโอเค กินก่อน อ้าวทำไมอันนี้ไม่มีพิษอ้าวทำไมอันนี้ไม่มีพิษ หรือเพราะเรามีนมหรือเปล่าไม่น่าจะเกี่ยว แต่ช่างมันเถอะครับตอนนี้ต้องบูครับบูแหลกลาน บูล้างผลาญ อย่าดึงเข้ามามาดิมาดิปวดที่ไหนโอ้โอ้เจ็บดีครับเจ็บหนักเจ็บหนักเล็กน้อยถึงปานกลาง มากๆถึงปางตายเนี่ย แต่ตอนนี้เรากินเนื้อซอมบี้ได้หรือเปล่าอ้าวกินได้เพราะอะไรครับเพราะมีนมเหรอ อ้าวอย่างนี้ก็ฟาร์มสบายดีครับ แจ่มมากเฮ้ย ขึ้นมากครับไปเหยียบฟาร์มข้าพเจ้าอย่างนี้มันต้องจัดมันต้องจัดสักดอกไม่ได้แล้ว เสียงโอ้ my god โทรศัพท์เข้าโอ้เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว คุณมัน โอเคแป๊บนึงครับไปโทรศัพท์เขา โอเคครับโอเคมาต่อกันมันจะมาโอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้แดกหรอกค่ะ โหเละเทะหมดแล้วแถวนี้มันเป็นรูเป็นโห ทำอย่างนี้กับข้าพเจ้าอุ้ย ข้ารู้สึกเจ็บปวด อีกแล้วเหรอครับ นั่นมันหน้าบ้านตูเลยนะเฮ้ยมึงจะหยามตูไปแล้ว อะไร โอ้โหโอ้โหใกล้ฟาร์มข้าพเจ้ามากเดี๋ยวรู้ มานี่ยามขึ้นไป เฮ้ย แข็งมาก เหยียบกล้าเหยียบช่างกล้าเหยียบหน้าโดดแทง โอ้โหฟาร์มที่อนุรักษ์รักษามาเป็นอย่างดีเป็นเวลา100 กว่าปี กลับมาถูกทำอย่างนี้ปูยี่ปูยำจะเสียหาย เฮ้อยู่ไหนวะ เล้าไก่เล้าไก่ ใกล้เล้าไก่ข้าพเจ้ามากฟันยาระเบิดเรียบร้อย
ฟัน อย่าระเบิด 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 เรียบร้อย
ไม่เล่า อย่าโผล่หน้าไม่เห็นเชียว แถวนี้ระเบิดจะเอาไงดี ยังจะลงมา ก็ลงมาอีกเหรอฮะ ลงปกป้อง อีกแล้วเหรอ จะไฟใช่ไหม จะโดดใส่ใครจะโดดใส่ใครดูรุ่นด้วยวาด อย่านะ อย่านะ เปิดก่อนเหรอเปิดก่อนได้เปรียบเหรอฮะเปิดแหลกมากแหลกเสียเปรียบมาก อย่ามาเล่นทรงนี้กับพี่ไม่ชอบ ได้ธนูมาด้วย ไอ้ธนูไร้ประโยชน์นี่ไม่ต้องการ ไกลครับ เรา RIP นายด้วยนะครับที่นายมาย่ำ ของเรา จะมาย่ำจะมาย่ำฟาร์มฉันไม่ยอมหรอกนะ โธ่ เหนื่อยจัง ฉันว่าแล้วเชียร์ไอ้นี่นี่เอง What โอ้โหยังไม่โดนอะไร อย่าเข้ามานะยิงไส้แตก สโลเน็ตครับได้เชื่องช้ามาแล้ว1อันครับ ยืมใช้ก่อนนะ อ้าวกระสุนหมด เฮ้ย ตายเว้ย โอ้โหแล้ว slowness กว่าจะหมด เจ้าคิดจะทำอะไร เดี๋ยวรอ slowness หมดก่อนโดนสับหัวแตก นะการวิ่งกระโดดนะครับจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้ลูกธนูที่ข้ายิงไม่โดน โอ้แถวนี้มันช่างอันตรายเหลือเกิน กล้าลงก็ลงมา โถจะทำให้ฉันหลอนไม่มีทาง ลงมา ไม่ได้เชิญนายเลยนะ แล้วยังจะมาเป็นหมู่คณะอีก มาคนเดียวก็ เอ๊ะมันได้ยินเสียงอะไร นี่มันอะไรอะอุ้ย มันยังอยู่แถวนี้ครับ ฉันจะฆ่านาย แต่อย่าโอ้ย เป็นรูเลย อ้าว อ้าว อ้าวน้ำท่วมแล้วเนี่ยอ้าว นี่เขาอ๋อ โอเคอุ๊ย ไม่เอาตัวเดียวพอแล้วเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เบื่อจริงๆเลยเชียว อย่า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  นะ อย่า ฟาดหัวแตก โอเคนะครับวันนี้ก็จบไปกับภารกิจป้องกันฟาร์มของเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ เอานอนไม่ได้